หวัดดีจ้าพี่น้องเบิ่ง หลังจากถ่ายผักตั๊กแตนแล้ว มันแม่นบ่พี่น้องว่ากำลังสิกินข้าว อยากซุปเห็ด จำเตาอันนี้ได้บ่พี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่เลาขึ้นมาเทิง <laughs> เมื่อวานนี้เว้าฟังพี่น้อง ยายเอากล้องไปจ่อเตาไฟหลาย วิดีโอยายเฮ็ดสองครั้ง หายเบิดทั้งสองคลิปเลย ย่างเห็ด ย่างเห็ด ย่างตับ กับพ่อใหญ่ ยายเอากล้องไปจ่อคักหลายเนาะ ด้วยความรู้ที่ว่าเฮาบ่รู้ ยายบ่รู้ ความร้อนมันร้อนหลาย เพิ่นดับไปเลย วิดีโอก็บ่เห็นทั้งสองคลิป เฮ็ดอีกแล้วก็ทั้งสองคลิปพี่น้อง โอ้ยเนาะ ยายสิมาย่างเห็ดจักสามดอกเบิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งจ้า ย่าง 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 ย่างตำนะ เอาจุ่มๆ ตำ อยากกินตำ เอาห่างๆ เกินมื้อนี้ อันนี้คอหมูย่างพี่น้องเอ้ย ยายก็บ่รู้ ลางเทื่อก็แซ่บ ลางเทื่อก็บ่แซ่บ <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เทิงกินเทิงคาง ยายบ่ได้ใส่ชูรสดอก ใส่แต่รสดีกับพวกอันน้ำมันหอยก็บ่ได้ใส่ ใส่เกลือ พริกไทย รสดี ไปจั่งซั้น มันคือแซ่บของลาว ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง ยายสิอยากกินตำเห็ดจักสามดอก ตำจักสามดอกพอพี่น้อง อันนี้ก็สิกินเล่นนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่ง บ่หั้นได้ยินเสียงปอกแปกปอกแปกอยู่พี่น้องเบิ่ง ได้ยินเสียงปอกแปกปอกแปกอยู่ โอ้ ควัน ลมแฮงมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน ได้หยังกินแลง ได้หยังกินแลงเนาะจ้า เตาอันนี้ก็มีหม่องเปิดเด้อพี่น้อง นี่ เปิดให้ลมเข้า โทเข้า อยากได้ไฟแฮง พุ้นน่ะเบิ่ง โอ้ย เมื่อวานย่างตับพี่น้อง แซ่บเลย ย่างตับกินกับข้าวเหนียวซื่อๆ เนี่ย แซ่บ นั่งจิบไวน์ยามแลงกับพ่อใหญ่อีก เข้าไปเบิ่งในเฟซได้เด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เฟซยาย เฟซ ชื่อนี่ล่ะ นามสกุลนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เข้าไปในเฟซยายได้จ้า เฟซธรรมดานี่ล่ะ พวกพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่ตัวนี่แม่เบิ่ง เฮ็ดน้ำตกเนาะ พ่อใหญ่หั่นให้ลาวกินกับข้าวเหนียว เมื่อวานเทิงกินเทิงร้องเพลงนำกัน เมาไปนำกันม่วนไปนำกันกับพ่อใหญ่ บ่เมาแฮงดอก พอด้านๆ <laughs> พอด้านๆนี่ล่ะพี่น้องพอม่วนๆ ยายบ่กล้าเอาโทรศัพท์เข้าไปจ่อไฟอีกแล้ว เมื่อวานดับพริบไปสองวิดีโอ ดับแต่ตั้งท่าอย่างดีพี่น้อง ย่างตับย่างเห็ด กี้บักพริก หอมแดงพู้นแหล้ว โอ้ย ตัดไปซะหลายนี่ยายเอาไปจ่อเนาะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ที่เอาวิดีโอไปใกล้ๆเตาไฟจี้เอาอยู่ว่าซั่น ได้หยังกินแลงพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำยายจ้า เหลืออยู่สองตอนจากกิโลหนึ่ง เมื่อวานก็ไปห้างมาไปซื้อขากล้อง ซื้อขากล้องก็ได้ปลาซาบะมาสองตัว อยากกินปลาซาบะว่าซั่น แม่นซุปสองสามดอกนี่ก็อิ่มเด้พี่น้อง นี่อยากกินซุปเห็ด บักพริกก็กี้แต่มื้อวานนี่ล่ะ โอ้ย ส่ำนี้พอแล้วมั้งพี่ใหญ่ เบิ่งพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วเบิ่ง โอ้คอหมูย่างพี่น้องมาเด้อมากินนำพ่อใหญ่จ้า อันนี้ก็สิย่างไว้ ซุปแหน่กินกับแหน่ไปซั่นล่ะพี่น้อง โอ้โอ้เข้าไปใกล้อีกแล้วเดี๋ยวย้าน โอ้ย อย่าเป็นหมื่นลงเตาเนาะนี่ โอ้ยเสียดายกิบเนาะ อุตส่าห์ตั้งท่าไม้กระดับไปอีกละยายก็บ่รู้ว่ามันร้อนแฮง ไปจ่อเตาไฟคักโพด <laughs> กินข้าวแล้วสิพาออกไปส่องเบิ่งเห็ดพี่น้อง บ่ได้ออกไปสองมื้อบ่ฮะ นี่ล่ะ ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้พี่น้อง มาหาพี่น้องส่ำนี้เด้อจ้าเบิ่ง นี่ปอกแปกปอกแปกพุ่นนะบ๊ายบายหวัดดีค่ะ พ้อกันคลิปเข้าป่าพี่น้องบ๊ายบาย